สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสไลม์สีใสก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกฉลองครบ 10,000 ซับด้วยนะคะ จะมีผู้ชนะ 2 คนนะคะ แล้วก็จะแจกสไลม์หลายกระปุกเลยนะคะ ถ้าใครอยากชนะของรางวัลก็ดูให้ถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วเราก็จะบอกกติกาการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ค่ะยังไงก็มาดูคลิปกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำสไลม์สีใสก้อนใหญ่นะคะ ปกติถ้าเป็นสไลม์โนกาวนี่เราก็จะทำแค่ก้อนเล็กๆนิดเดียวเพราะว่ามันทำยากนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราก็จะมาทำใส่ทั้งภาชนะนี้เลยนะคะ ค่ะก็ตามสูตรเดิมนะคะ นี่ก็จะมีแชมพูแพนทีนสีใสนะคะ แล้วเราก็จะบีบลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเปิดฝาทิ้งไว้รอให้มันแห้งนะคะ 2-3 วันนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 1 นะคะ สีใสกิ้งมากเลยเนาะ แล้วเราก็จะคนให้มีแชมพูส่วนที่มันแข็งกว่าแล้วก็เหลวกว่ามันเข้ากันนะคะ อีกวันที่ 2 มันจะเป็นแบบเนื้อสัมผัสที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าวันที่ 3 เราทิ้งไว้นานเกินแล้วมันก็เริ่มจะละลาย ถ้าเห็นสีขาวๆตามขอบนี่ก็คือมันเริ่มละลายแล้วนะคะ วิธีแก้คือการใส่แชมพูลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็คน แต่ว่าอันนี้เราใส่สีก่อนนะคะ เราใส่สีฟ้านะคะ คราวนี้ แล้วนี่เราก็เติมแชมพูลงไปให้เนื้อมันไม่เหลวนะคะ แล้วก็คนรวมกัน อันนี้เป็นวิธีแก้เฉยๆนะคะ ถ้าของน้องๆไม่เหลวก็ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ สีสวยมากเลยเนาะ สีฟ้า แล้วนี่นะคะก็จะเป็นสไลม์ของเรานะคะ เนื้อเด้งๆหนืดๆไม่ติดภาชนะนะคะ แล้วอันนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้ฟองอากาศมันหายไปนะคะ ทิ้งไว้ที่เย็นๆก็ได้ อันนี้ที่อเมริกาตอนนี้หิมะตกนะคะ ก็ทิ้งไว้จนฟองมันลอยขึ้นมาหมดนะคะ อันนี้วันที่ 4 นะคะ นี่ทุกคนดูมันใสกิ้งมากเลยนะคะ เห็นผ่านไปอีกด้านหนึ่งได้เลย วันนี้เราก็จะมาใส่เกลือด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จนะ รูปหน้าปกคลิปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะให้ดูว่าเวลาตอนใส่เกลือเนี่ยต้องใส่ทีละนิดจริงๆนะคะ ถ้าเราหย่อนลงไปตรงที่เดียวอ่ะ ตรงนั้นมันก็จะละลายแล้วเวลาเราคนรวมกันกับสไลม์ที่เหลือมันก็จะยังจะละลายอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็โรยทีละนิดให้ทั่วนะคะ แล้วก็คนผสมกัน พยายามกะดูแต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะเหลวนะคะ นี่ก็เป็นสไลม์ของเรานะคะ ไม่ติดถ้าไม่เล่นแรงเกินไปนะคะ แล้วก็พยายามให้มือตัวเองเย็นนะคะ แล้วก็เวลาเล่นแนะนำให้เอาไม้หรือว่าช้อนอะไรเขี่ย แทนที่จะขยำหรือว่าพลิกสไลม์นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงจิ้มด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของสไลม์โนกาวนะคะ ต่อไปเราก็จะมา อธิบายกติกาการเข้าร่วมกิจกรรมแจกสไลม์ของเรานะคะ ค่ะก็ขั้นแรกก็ต้องติดตามช่องของเรานะคะ กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วย ขั้นตอนต่อไปก็ให้ติดตาม IG ของเรากับของเพื่อนเรานะคะ เป็น IG Slime ทั้งคู่เลยนะคะ ตามที่เขียนไว้เลยนะคะ onigiri._.slime แล้วก็ slimey_chimken นะคะ แล้วสุดท้ายก็อยากให้คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้รางวัลสไลม์แล้วก็ทำไมถึงชอบช่องของเรานะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลกับช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ จะเป็น ID Line Facebook หรือ IG ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องคอมเมนต์แล้วก็เขียนว่า ทำไมอยากได้สไลม์นะคะ เราจะได้ เพราะว่าเราจะสุ่มผู้ชนะจากคอมเมนต์นะคะ ส่วนรางวัลก็จะมีสไลม์ยิ่งเล่นยิ่งฟู สไลม์ก้อนเมฆ สไลม์เนื้อเจลลี่ สไลม์เนื้อแน่นและเงา หรือว่าสไลม์สีขุ่นนะคะ แล้วก็จะมีขนมกับกลีเซอรีนบอแรกซ์ส่งไปให้ไว้ด้วยนะคะ ส่วนรางวัลที่ 2 ก็จะเหมือนกันนะคะ ยกเว้นแค่ไม่มีสไลม์ก้อนเมฆนะคะ ส่วนเรื่องระยะเวลาก็จะสุ่มตอนที่มีคนเข้าร่วมเล่นมากพอนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับ 10,000 ซับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ